อังคารคลุมโปง PODCAST
เรื่องเล่าขนลุกของรุ่นพี่คุณเบิร์ตพาหลอน ที่มาสอนเปียโนบ้านนี้ทีไร ไม่เคยได้ตังค์สักที แต่ดันเจอดีที่ไม่มีวันลืม จะน่ากลัวแค่ไหน ต้องฟัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
คุณ
คุณเบิร์ตประกอบอาชีพอะไรคะ
เฮ้ยเสียงคุ้นๆน่ะ
ผมเป็นครูสอนเปียโนครับผม
วาย
เป็นครูสอน
ก็คือเรื่องที่จะเล่าก็เป็นเรื่องของคุณเบิร์ตเองเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องของรุ่นพี่ผมครับรุ่นพี่ผมเขาเป็นครูสอนเปียโนตามบ้านครับ
อ่าฉีก
อ่า
เหมือนผม สอนเปียโนตามบ้านเหมือนกัน
อ่า
เรื่องนี้เกิดขึ้นนานยังครับ
เกิดขึ้นเมื่อ2 เดือนที่แล้วนี่เองเดี๋ยวลองฟังดูครับ
อืม ได้ครับมา
ได้ค่ะ
ผมขอเล่าเป็นตัวผมเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ผมแทนตัวพี่เขาเลยว่าเป็นตัวผมเลยแล้วกัน
ครับ
ย้อนไปประมาณสัก3 ถึง 4 ปีก่อน มีผู้ปกครองท่านหนึ่งได้ติดต่อผมมาให้ไปสอนลูกเขา ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพครับเขาไม่ขอบอกหมู่บ้านเนาะ
อ่า
ค่ะ
นัดวันและเวลากันก็ได้วันเสาร์แล้วก็ประมาณ6 โมงเย็น ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติครับผมก็ไปสอนน้องเขาน้องเขาเนี่ย ลักษณะที่แบบว่า ไม่ค่อยพูดจาครับ เงียบๆพอสอนอะไรไปทีเขาก็เล่นพอบอกโน้ตตัวนี้ไปทีก็เล่นอะไรประมาณนี้ครับจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับครูเท่าไหร่
อืม
เป็นเด็กเงียบๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เด็กผู้หญิงผู้ชายอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็ เด็กผู้หญิงแต่ผมไม่ได้ถามอายุอ่ะแต่น่าจะแบบ7-8
ครับ
ขวบเนี่ยแหละครับ
อ่า
ผมไปสอนได้ประมาณ2 ถึง 3 เดือน จนมาถึงอาทิตย์หนึ่ง เข้าไปสอนจนหมดชั่วโมง ผมต้องบอกก่อนว่าเป็นการสอนแบบ
อืม
พอสอนเสร็จก็จ่ายเงินเลยเป็นแบบ สอนตามบ้านจะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
แต่ครั้นี้ คุณพ่อคุณแม่เขาไม่อยู่ปกติคุณพ่อจะคุณแม่จะอยู่เพื่อที่จะรอจ่ายเงินแต่รอบนี้ไม่อยู่ผมก็เลยถามนักเรียนว่า อ๋อคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่หรอครับ นักเรียนก็บอกว่าอ๋อคุณพ่อคุณแม่ยังไม่ได้กลับมาจากที่ทำงาน
อืม
โอเคผมก็เลยบอกว่า โอเคเดี๋ยวครูจะไลน์คุยกับคุณแม่เรื่องค่าสอนละกัน
อืม
หลังจากนั้นผมก็กลับบ้าน ผมก็ลืมไปเลยว่าจะต้อง ไลน์ไปเรื่องค่าใช้จ่ายของคุณแม่ จนถึงวันพฤหัสครับของสัปดาห์นั้นแหละ ผมนึกขึ้นได้ก็เลย ทักไลน์ไปว่า เรื่องค่าใช้จ่ายในการสอนแต่ปรากฏว่า ไม่อ่าน
อืม
พอไม่อ่าน
อืม
ผมก็โทร พอผมโทรเสร็จ
<chuckles>
อืม
เขาก็ไม่รับ อ่ะ
อืม
ผมก็เลยแกคงไม่ว่างแหละพอถึงวันศุกร์ปุ๊บ ก็ไม่อ่าน โทรไปก็ไม่รับเหมือนเดิมเลยครับผมเลยตัดสินใจว่า ยกเลิกการสอนบ้านนี้
อืม
เขาไม่จ่ายเงินผมก็รู้สึกว่าตอนนั้นเคี้ยวๆหน่อยก็ถ้าไม่จ่ายเงินผมก็ไม่ไปอะไรประมาณนี้ครับ
เหมือนโดนโกงเหมือนกันเนาะตอนนั้นน่ะ
อาแล้วมันก็ต้องจ่ายก่อนไง
ใช่ใช่ แต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เขาติดต่อกลับมาให้ไปสอนก็จะไป
ค่ะ
อืม
แต่คราวนี้เขาเงียบไปเลยครับ จนทิ้งเวลาไปประมาณ 3-4 ปีจนถึงเนี้ย จู่ๆก็มีไลน์เด้งขึ้นมา
อืม
เป็นผู้ปกครองท่านเดิมครับ บอกว่าครูเบิร์ต มาสอนลูกหน่อยได้ไหมลูกอยากเรียนเปียโน
อืม
อืม
ผมก็เลยโอเคได้เลยก็เลย นัดวัน
ครับ
และเวลาปรากฏว่าได้วันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นเหมือนเดิมเลยครับ
อา
พอถึงหน้าหมู่บ้าน ปกติยามจะต้องขอแลกบัตรใช่ไหมครับจะ
อืม
ค่ะ
เข้าหมู่บ้านแต่รอบเนี้ยผมเห็นแล้วว่าเหมือนยามอ่ะเขาจะยุ่งๆอยู่ในป้อม แล้วเหมือนเขาเห็นรถผมมาเขาก็เลยไม่ได้ออกมาแต่ผมเห็นว่าเขาใช้นิ้วกดให้มันเปิดเข้าไปได้ผมก็เข้าไป
อืม
โดยที่ไม่ได้แลกบัตรในอาทิตย์แรก ผมก็ไปสอนน้องตามปกติ ก็เข้าไปในบ้านเขาก็ไปสอน เหมือนเดิมเลยครับน้องก็ไม่ค่อยพูดต่อให้ผ่านมากี่ปีเขาก็ไม่พูด ก็สอนไปตามปกติเลยก็บอกโน้ตไปก็เล่นไปแต่รอบเนี้ย เขาพยักหน้าอย่างเดียวแล้วก็ก้มหน้าก้มตาเล่นแต่ที่แปลกๆเลยความรู้สึกได้เลยคือมันทำไมบ้านมันดูวังเวงจังเลย
อืม
อืม
รู้สึกว่าบ้านมันวังเวงแล้ว ไฟมันรู้สึกไม่สว่างอ่ะบรรยากาศมันดูไม่ดีเลย จนสอนจนหมดชั่วโมงครับ
ครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมเลย คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่
อืม
รู้สึกใจคออีกแล้วเหรอ ก็เลยถามนักเรียนว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่เหรอครับ แต่รอบนี้เขาไม่พูดเขาส่ายหน้าอย่างเดียว และผมก็มองหาแม่บ้านว่าจะถามว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหมเผื่ออยู่ข้างบน
อืม
ก็ไม่เจอแม่บ้านครับ คราวนี้ผมก็โอเค เดี๋ยวครูจะไลน์หาคุณพ่อคุณแม่เองแล้วกันนะงั้นครูขอกลับก่อน
อืม อืม
ก็กลับบ้านครับคราวนี้ อีกวันหนึ่งผมไม่รอช้าละ ไลน์หาเลย ปรากฏว่าไม่อ่านอีกแล้วครับ
เอา
โทรไป ไม่รับอีกแล้วครับ
อืม
อืม
ผมก็ ผมรอจนถึงวันศุกร์อีกรอบหนึ่ง ก็ทักไปอีกรอบหนึ่ง ก็ไม่รับแต่รอบนี้ผมตัดสินใจที่จะไปเลยเพราะว่าเราก็คิดว่า คุณพ่อคุณแม่น่าจะไม่ว่างแหละไปเลยดีกว่าเพราะว่า มันได้เวลาเรียนของเขาด้วยแหละก็เลย
อืม
ค่ะ
เข้าไปสอนเลยดีกว่าไม่ต้องรอโทรศัพท์แหละ
อืม
พอไปถึงหน้าหมู่บ้านรอบนี้ ยามขอแลกบัตร
อืม
ผมก็จอดแล้วก็ยามถามว่าไปไหนครับผมก็บอกว่า มาสอนเปียโนที่บ้านนี้ครับเขาก็ถามบ้านเลขที่บ้านเลขที่อะไรผมก็บอกว่า/122
อืม
เขาก็มองผมแปลกๆนะแล้วเขาขออีกรอบไหมครับ/122ครับ
อืม
อืม
ทำไมอ่ะพี่ เขาเดินกลับเข้าไปคุยกับ เพื่อนเขาที่อยู่ในป้อมอ่ะสักพักหนึ่งผมว่าอะไรของเขา ผมก็รีบแล้วเขาก็เดินออกมาเขาบอกว่า ขออีกรอบได้ไหมครับว่าบ้านเลขที่อะไร
อืม
อืม
/122ครับพี่ เขาบอกน้อง เป็นไปไม่ได้นะเพราะว่า บ้านที่น้องบอกเนี่ย มันร้างมา 2-3 ปีแล้วนะ
อืม
เพราะว่าเขาเกิดอุบัติเหตุ เสียชีวิตทั้งครอบครัวเลย
อืม
อืม
ผมก็บอกเป็นไปได้ยังไงพี่สัปดาห์ที่แล้วผมก็มาสอน
อืม
อืม
ผมขอเข้าไปดูได้ไหมยังไงผมต้องเข้าไปดู
อืม
พอผมเข้าไปดูปุ๊บสิ่งที่ผมเห็นอย่างแรกไกลๆเลย
ค่ะ
คือป้ายประกาศขายครับติดอยู่ที่ประตูหน้าเลย
อืม
อืม
เป็นประตูเลื่อนข้างหน้าแล้วก็ล็อกด้วยสายโซ่อะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วมันเป็นช่วง6 โมงด้วยมันก็เลยดูโพเพโพเพผมก็มองเข้าไปในบ้านแบบไม่ได้จอดนะผมไม่กล้าจอด ก็เลยขับผ่านไป แบบมองเข้าไป
อืม
มันเป็นต้นไม้ขึ้นเต็มเลยครับ
อา
มองเห็นได้ชัดเลยว่า บ้านนี้ร้างจริงๆหรอ
อา
เท่านั้นก็เลย ออกเลยขับออกผ่านยามไปก็ไม่พูดอะไรกับยามเลยก็ ขับไปจนถึงบ้าน พี่เขาก็เล่ามาประมาณนี้ว่าพอถึงบ้านก็ตั้งสติว่า อะไรวะเนี่ยเราเจออะไรเนี่ยไม่ต้องหาคำตอบเลยเพราะยามบอกหมดละ
อืม
เขาก็บอกผมว่า เนี่ยเบิร์ตพี่ไปเจออะไรมาเนี่ยเขาก็เลยเหมือนไม่อยากรับเรื่องสอนนี้อีกเลยเรื่องสอนตามบ้านอ่ะเขาก็คำนวณนะเขาก็คำนวณวันที่
อืม ค่ะ
ไทม์ไลน์3 ปี 4 ปีเอ๊ะหรือว่าช่วงที่เขาไลน์แล้วไม่ตอบเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าอะไรนี่เขาแค่สันนิษฐานให้ตัวเขาเองอะ
อืม อืมอืม
เออ
หาคำตอบให้กับตัวเขาเองเงี้ยครับ
อืม
แต่ผมก็เชื่อนะว่าคนที่เป็นคุณครูสอนคนนั้นน่ะ
ค่ะ
คงจะไม่ต้องการเงินแล้วแหละก็เอาอโหสิกรรมให้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะที่ทำให้
ใช่ใช่
อืม
เรารู้ว่าอาชีพครูเนี่ยก็มีความเสี่ยงนะเพราะนอกจากครูสอนเปียโนแล้วเนี่ยครูสอนโยคะ ครูสอนคณิตศาสตร์ครูสอนภาษาอะไรตามบ้านมันมีเยอะไง
แต่มันยากมากเลยอะที่ไม่เคยได้ยินว่าโดนหลอกไปสอนแบบนี้
อืม
เออเปิดโลกเหมือน
เนาะ
ครับผม
กัน
ครับ
ค่ะขอบคุณคุณเบิร์ตนะคะ
ครับผม
คร
สวัสัดีค่
บสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
อังคารคลุมโปง PODCAST